กว่า
พี่น้องเด้อ
ปัจจุบันที่ผ่านมานะครับผม
มาอัดเสียงเด้อพี่น้อง
น้องคำหล้าก็ได้เดินตามความฝันเนาะจนเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลาที่น้องคำหล้า
มาเยี่ยมอาจารย์ มาเยี่ยมรายการ
เดินทางข้ามโขงมาเพื่อที่จะสร้างฝันตัวเองในช่วงนั้นน่ะ
เจ๊กหนึ่ง
น้องคำหล้าคิดยังไงอยู่ครับ
มุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ หลายๆอย่างในปัญหาในชีวิตแล้วก็ครอบครัวโดย
ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์อยู่ค่ะ
มองหาโอกาสใช่ไหม
โดย
มองหาโอกาสว่าทำยังไงเราถึงจะตามความฝันเราได้
โดย
เราถึงเราก็เลยตัดสินใจมาที่จะออดิชั่นบ้างนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับอะฮะ
โดยก็อยากให้พ่อแม่ครอบครัวสบาย
อา
เพราะว่ายามเจ็บเป็นอุ่นก็เราเป็นเสาหลักเดะเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงใหญ่มาแล้วก็
ครับ ใช่
คือเราต้อง
เราโตมาแล้วเราก็ต้องดูแลพ่อแม่
โดย ต่อให้ล้มก็ดีดตัวเองขึ้นมาให้
ใช่
ได้มีกำลังใจที่สิคอยซัปพอร์ตพ่อแม่แล้วก็ครอบครัว
ครับ ครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับฝากน้องๆเยาวชนทุกๆท่านนะครับที่ฟังรายการอยู่เนาะ มีพ่อมีแม่ให้ดูแลนะครับผมจะเป็นอะไรที่ประเสริฐแล้วก็ดีมากๆหลายๆคนเนี่ย ปฏิเสธที่จะดูแลคุณพ่อคุณแม่อันนี้คือบาปมากเลยนะครับผมเวลาคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ นึกถึงเนาะ
โดย
แล้วจะถามหาว่าเอ๊ะทำไมช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ทำไมเราถึงไม่ดูแลพ่อแม่ที่น้องคำหล้าทำอยู่ทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะฮะ อะแล้วก็นะครับผมวกกลับมานะครับผมถึงเรื่องราวของ ผลงานเราบ้างดีกว่าอะก่อนที่น้องคำหล้าจะมาเขาเรียกว่าจะมาออดิชั่นต่างๆเนี่ยทราบว่ามีการ cover เพลง
โดย
อามีเพลงอิหยังแหน่เว้าสู่อ้ายฟังเบิ่งก่อนดู
ก็มีเป้ยขาวสาวคอย แล้วก็สาวสวรรค์ถูกต้ม
เพลงนี้เพลงนี้พี่ก็เปิดนะเมื่อเช้า
โดย
อืม
อ๋อ
<coughs> ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
เป้ยขาวสาวคอย
เป้ยขาวสาวคอย
โดย
ถ้าแปลเป็นภาษา
อืม
ไทยนี่คือมันแปลว่าอะไรอะ
อืม
อันนี้ก็บ่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าคนคนหนึ่งที่คอยแล้วก็แบบเชื่อใน
อาๆรอคอยคนที่เรารัก
โดยเชื่อในคำเว้าของคนคนหนึ่ง
อืม อะฮะอ๋อ
ประมาณ โดย
อันนี้เป้ยขาวสาวคอยเพลงที่สองที่
โดย
cover คืออะไรครับ
สาวสวรรค์ถูกต้ม
สาวสวรรค์ถืกต้มหรือแปลเป็นไทยคือสาวสวรรค์ถืกสาวสวรรค์ถืกตั๋ว <laughs> ใช่ไหม <laughs> อาแล้วก็เพลงที่สามนะครับจำได้ไหมว่า
สาวสวรรค์ถึกตัว
cover เพลงอะไรบ้าง
หลงรัก อั่น ผัวเขา
หลงหาผัวเขา
โดย
อันนี้ไม่ต้องแปลเป็นไทยนะครับเพราะว่าชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็เพลงที่สี่ครับ
สาวเฒ่าเฝ้าต้นกะทัน
สาวเฒ่าเฝ้าต้นบักทัน
เพราะ โดย
นะฮะแล้วเพลงที่ห้า
อืม
เอาที่จำได้ก็ได้
คือสิหมดแล้วแต่ว่าก็มีผลงานเพลง
อะ รถจากฮ้างไงรถจากฮ้างใช่ไหม
โดยขี่รถจากฮ้าง
อา รถจากฮ้างโควิดใช่ไหม
เดือดร้อนญ้อนโควิด
เดือดร้อนญ้อนโควิด
โดย
ประมาณนั้นแล้วเพลงที่ cover มาทั้งหมดเนี่ย เวลาที่เราเข้าห้องอัดเนี่ยยากไหม
อันนี้ก็คือสบายสบาย
อือฮึ
เพราะว่าอันมันเป็นสไตล์แบบ cover อยากเน้นแบบอาจารย์เพิ่นว่าให้เน้นแบบเฮาไปฮ้องหน้าเวทีเลย
ครับผม
โดย
แสดงว่ามันง่ายกว่าเพลงซิงเกิลที่คำหล้าร้องมาใช่ไหมครับ เออเพราะว่ามันใช้ความสบายๆในการถ่ายทอดในการร้อง แต่ว่าซิงเกิลหอบฝันข้ามโขงนี่คือจะเป็นซิงเกิลที่แบบเครียดๆหน่อยเนาะเพราะว่าอยู่ในห้องอัดนาน
เป็นลม
อ่ะเป็นลมเลย <laughs> ผมก็ได้ติดตามอยู่ครับ ผมก็ได้ติดตามว่าน้องคำหล้าใช้เวลาในการร้องนะครับ แต่ละท่อนแต่ละท่อนกว่าจะได้เนี่ยมันยากนะฮะ
ยืนประมาณ5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงเน้นๆไปเลยนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยสิครับผม 5 ชั่วโมงเนาะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
แต่ถ้าเปรียบเทียบถึงคนที่ฮักและก็คอยให้กำลังใจตัวนั้นคือแรงผลักดัน
ครับผม
โดย
โอ้นั่นแหละครับคือน้องคำหล้าก็ผ่านในจุดๆนั้นมาแล้ว แล้วก็มี FC แฟนคลับต่างๆ ท่วมท้นมากครับทั้งชาวไทยเนาะ
แล้วก็ฝั่งซ้าย
ชาวสะหวันนะเขตหรือว่าจะเป็นทางสปปลาวนะครับ ทุกๆแขวงเลยFC ของคำหล้าก็มาติดตามช่องของพี่หนึ่งเหมือนกันเยอะมากนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจเลยอ่ะก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเท้าความไปถึงเรื่องเพลงที่เคย cover มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอออยากจะถามอีกอย่างหนึ่งคือ เพื่อนๆที่สนิทของน้องคำหล้าที่สนิทอยู่ทางสปปลาวอะไรเงี้ยพอเขารู้ว่าน้องคำหล้าแบบว่าได้ทำตามฝันแล้วนะ มีซิงเกิลแล้วนะ มีนู่นนี่นั่นแล้วนะเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆที่สนิทกันนะอย่างอะไรล่ะทางเวียงจันทน์ใช่ไหมมีเขารู้สึกยังไงบ้างที่น้องคำหล้าก้าวนะฮะเข้ามานะฮะเป็นศิลปินและก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาครับ
กะหลายคนก็ดีใจ กะสะแดงความยินดีนำที่แบบเฮากะเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่แบบหาโอกาสนี้มา
อือฮึใช่
แต่ มันยากหลายแล้วก็น้ำเสียงก็บ่ดีคือเพิ่นแต่ก็เขาเจ้าเอิ้นหยังก็พรสวรรค์เฮาบ่มีแต่เฮามีพร
ครับ อือฮึ พรแสวงใช่ครับครับ คนเราถ้าขาดทั้งพรสวรรค์ทั้งพรแสวงนี่คือ ยังไงก็ไปไม่ถึงฝันแน่นอนนะครับผมแต่น้องคำหล้านะครับ ถึงอาจจะทราบตัวเองแหละว่า เราอาจจะร้องเพลงแบบในระดับหนึ่งเนาะแต่เราก็พยายามมีการฝึกฝนนะครับผมจนนะครับณปัจจุบันนี้ พี่ก็ทราบข่าวแบบคร่าวๆนะแว่วๆมาตามลมหนาวที่กำลังจะพัดมา <laughs> ว่ามี FC ทางฝั่งประเทศไทยนี่เนาะเขากำลังแบบจะมีเพลงให้น้องคำหล้าร้องอันนี้จริงมากน้อยแค่ไหนครับ
น่าสิเป็นเรื่องจริง
นะฮะครับผม
แต่ว่าอันโตน้องเองก็คือยังบ่ทันได้ฮู้รายละเอียด
อ่าฮะ
ตรงนั้นแต่ว่าเพิ่นก็ส่งมาว่าให้ซ้อมเด้อ
อ่า
เพราะว่ามี FC พ่อๆแม่ๆพี่น้องชาวไทยและก็
อือฮึ ครับ
ทั่วโลก
ทั่วโลก
เพิ่นซอยสนับสนุนเป็นผลงานเพลงนี้เกิดขึ้นมา
ใช่นะครับ
แต่ว่าก็ได้ฟังคร่าวๆเลย
อ่าฮะ
น้ำตาไหล
เข้ากับชีวิตไหม
ເຂົ້າກັບຊີວິດ ແລະທີ່ສຳຄັນກໍຄືแรงสนับสนุน
แรงสนับสนุนเยอะมาก
ຈາກພໍ່ໆແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວໄທ ແລະກະ FC ທົ່ວໂລກ ເພິ່ນມອບໃຫ້. ອັນນີ້ຄືເພງນີ້ມັນເປັນເພງທີ່ແບບສຳລັບນ້ອງຄົນໜຶ່ງ ຮູ້ສຶກແບບຊາບຊຶ້ງ ແລ້ວກະເປັນບຸນເປັນຄຸນ ເປັນພະຄຸນຫຼາຍໃນຊີວິດຂອງນ້ອງທີ່ແບບເພິ່ນມາລົງທຶນລົງຮອນຊ່ອຍກັນຜູ້ລະເລັກລະນ້ອຍ ດີໃຈ.
คือแสดงว่าอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานเราก็จะได้ เขาเรียกว่าฟัง เชียร์ แชร์นะครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับของคำหล้า ลำละคร อินศรีเชียงใหม่นะครับผม ซึ่งเป็นเพลงที่เข้ากับชีวิตเนาะ เขียนขึ้นมาเนี่ยเข้ากับชีวิตมากๆ และน้องคำหล้าก็บอกว่าฟังแล้วน้ำตาไหล น้ำตาไหลด้วยเนื้อหาของเพลงเนาะ เพราะมันเข้ากับชีวิต เขียนขึ้นมาจากชีวิตในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งมันหนักหน่วงมากๆ นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ FC ต่างๆ ก็ร่วมด้วยช่วยกันจริงๆ จากใจ หนึ่งในนั้นก็มีพี่หนึ่งนี่แหละ <laughs> นะ ช่วยกันแบบสนับสนุนเต็มที่นะครับผม แล้วก็เรามาพูดถึงเพลงกันต่ออีกดีกว่า แล้วได้พูดคุยกับพี่ๆ หรือยังครับ ที่เขาจะทำเพลงให้ว่าจะเริ่มเข้าห้องอัดตอนไหนอะไรยังไง
ກະເພິ່ນຕ້ອງເບິ່ງຄິວຫ້ອງອັດວ່າງກ່ອນ ແລ້ວກະຖ້າເກີດຄິວວ່າງກະຊິສາມາດແຊກຄິວແລ້ວເຂົ້າອັດໄດ້ເລີຍ.
โอเคนะครับ ที่ต่างจังหวัดใช่ไหม
ໂດຍ.
ไม่ใช่มุกดาหารเนาะ
ບໍ່ ອາດຊິໄວໆນີ້ແຫຼະຄ່ະ.
เพราะทุกคนก็ตั้งตารอคอยว่าอาจจะหลังวันออกพรรษาหรือเปล่านะครับผม ยังไงก็ต้องติดตามเนาะ ยังไงก็พี่ก็ขอเป็นกำลังใจนะว่าเข้าห้องอัดครั้งนี้เนี่ย อยากจะให้น้องหล้า ลำละครนะครับ ทำให้เต็มที่ โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยมันเพราะจริงๆ มันเป็นเพลงช้าๆ หรือว่าเป็นเพลงจังหวะ จังหวะ
ອັນຈາກທີ່ຟັງໃກ້ເບິ່ງກໍບໍ່ແມ່ນເພງໄວ ເພງຊ້າໆ ແບບອາລົມແບບ
ถ่ายทอดอารมณ์
ຖ່າຍທອດອາລົມຫຼາຍກວ່າ. ໂດຍ.
แล้วน้องหล้าคิดว่าตัวเองเนี่ยชอบเพลงที่แบบมีจังหวะจังหวะ หรือว่าชอบเพลงช้า
ອັນໂດຍປົກກະຕິມັກ ຖ້າເປັນສິລະປິນທາງຝັ່ງໄທມັກຕ່າຍ ອໍລະໄທ.
ออกแนวชีวิตชีวิตหน่อย ซึ้งๆ หน่อยใช่ไหมครับ
ໂດຍ.
แสดงว่าน้องคำหล้าเป็นคนที่ชอบร้องเพลงที่แบบจังหวะช้าๆ หน่อยนะครับผม เพราะว่าดูจากเพลงที่น้อง cover ในแต่ละเพลง ถ้าเป็นเพลงช้าๆ เนาะ เสียงจะใสมากแล้วก็น่าฟังมากๆ เลยนะครับ สำหรับในช่วงเบรกนี้นะครับ อยากจะให้น้องคำหล้าเนี่ยฝากถึงพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับของน้องคำหล้าทั้งไทย ทั้ง สปป. ลาว แล้วก็พ่อแม่ๆ ทั่วโลกเลย กับความรัก ความปรารถนาดีที่ส่งมอบให้กับน้องคำหล้า ลำละคร อินศรีเชียงใหม่ เชิญครับ
ກະຂໍຂອບຄຸນພໍ່ໆແມ່ໆ FC ພີ່ນ້ອງຊາວໄທທົ່ວໂລກ ແລະກະພໍ່ໆແມ່ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດນຳ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງດ້ານອອນລາຍ ຫຼືວ່າ ທີ່ເພິ່ນໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ ແລະກະຊັບພອດລູກ ບໍ່ຖິ້ມບໍ່ປະລູກ
ครับ
ຊິທຸກຫຼືຊິສຸກກະໃຫ້ກຳລັງໃຈ.
อือฮึ
ບໍ່ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຫຍັງກໍ
ບໍ່ຖິ້ມບໍ່ປະ.
ບໍ່ຖິ້ມບໍ່ປະ ບໍ່ຢຽບຢ່ຳ ຮັກແພງລູກໄວ້. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພີ່ນ້ອງຊາວຈັງຫວັດມຸກດາຫານນຳແດ່ເດີຄ່ະ.
ครับ
ກໍຝາກເປັນລູກໃນບ້ານ ຫວານໃນສວນນຳແດ່. ບໍ່ໄກ ບໍ່ໄກເນາະ.
ແມ່ນ.
ມຸກດາຫານກັບສະຫວັນນະເຂດ.
ຂ້າມມາກໍແປັບດຽວเองเนาะครับเนาะ ข้ามมาก็แป๊บเดียว พี่หนึ่งเนี่ยก็ข้ามไปที่ สปป. ลาวบ่อยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ทาง สปป. ลาวเยอะนะฮะ ก็ไปดิ้งแดงดังเสร็จแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ สำหรับในช่วงนี้นะครับผมนะ ก็ผมมีอีกหนึ่งคำถามเนาะ อยากจะให้น้องคำหล้าพูดถึงการทำความดี การทำความดีในรูปแบบของหล้าลำละคร ทำแบบไหนบ้าง เข้าวัดฟังธรรม ปฏิบัติตัวเป็นคนดี หรือว่าอะไรก็ตามแต่
ການທຳຄວາມດີສຳລັບຫຼ້ານີ້ກໍຄື
ใช่ครับ
ເປັນຜູ້ໃຫ້.
อ่าฮะ
ບໍ່ວ່າຄົນບຸກຄົນນັ້ນ ຫຼືອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ຜູ້ເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ດີ ແຕ່ຢ່າງໜ້ອຍເຮົາເປັນຜູ້ໃຫ້ ຕໍ່ໃຫ້ສິ່ງທີ່ເຮົາໃຫ້ໄປແລ້ວ ຄົນອື່ນຊິວ່າບ່ອນນີ້ບໍ່ດີກໍຢ່າ ເຮົາໄດ້ໃຫ້ໄປ ເຮົາເຮັດແລ້ວເຮົາສະບາຍໃຈ.
ใช่
ເຮັດແລ້ວເຮົາມີຄວາມສຸກ ແລະເຮັດໄປແລ້ວ ແລ້ວຊິບໍ່ມັກມາເວົ້າແບບ
จริงครับ
ແບບນຳຫຼັງ ຖ້າເຮົາເວົ້າກໍຄືມັນເປັນການທີ່ເຮົາເຮັດໄປແລ້ວເຮົາບໍ່ສະບາຍໃຈ ທຸກໃຈເຈົ້າຂອງ.
อ่าฮะ
ກໍເລີຍແບບ ຄູ່ມື້ນີ້ກະຄິດດີ ທຳດີ ສ່ຳທີ່ເຮົາທຳໄດ້.
ครับ
ບໍ່ເຮັດເກີນໂຕ ບໍ່ເດືອດຮ້ອນຜູ້ໃດ.
อือฮึ
ອັນອະຄະຕິຂອງນ້ອງ.
อ่าฮะ
ບາງເທື່ອກະເຂົ້າວັດເດ້ ໄປບວດປະມານອາທິດໜຶ່ງ ແຕ່ຕອນຍັງມັກເຂົ້າວັດເຮັດບຸນຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍ.
ไม่ ก็คือเท่าที่พี่ติดตามชีวิตมาก็คือจริงๆ แหละ น้อง ขนาดตอนที่พี่ไปมหาสารคามใช่ไหม น้องคำหล้าก็ยังไปทำบุญที่วัดก่อนที่จะมาซ้อม ชวนพี่ไปด้วย แต่ว่าพี่ไปไม่ถูกไง <laughs> แต่ว่าโอเค ก็ผ่านพ้นไป แล้วก็อีกหลายๆ อย่าง อย่างเมื่อวานนี้ น้องคำหล้าก็มีโอกาสได้ไปทำบุญถวายน้ำใช่ไหม ที่วัดอะไรนะ
วัดป่ามหาโชค.
วัดป่ามหาโชค
ครับ
ทำบุญถวายน้ำ 19 แพ็ค
ຊາວຈັງຫວັດມຸກດາຫານກໍໃກ້ໆ ກໍໄປ
โปรโมทได้ โปรโมทได้ นอกจากจะมีวัดป่ามหาโชคแล้วนะครับ ทาง สปป. ลาวมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะ อะไรนะ
พระธาตุโพน พระธาตุอีฮัง
พระธาตุโพน พระธาตุอิงฮัง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเลยใช่ไหมครับ
ແລ້ວກະພະທາດຢູ່ຫຼວງປູ່ອົງຄຳຢູ່ວັດໜອງລຳຈັນ ຫໍໄຕປິດົກ. ໂດຍ ອັນນີ້ກໍສັກສິດຄືກັນ.
อืมฮึ อืมฮึ แล้วในช่วงปัจจุบันเนี้ย น้องคำหล้าได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ กลับไปอยู่ที่บ้านนะ บ้านสะคืนเหนือใช่ไหม
ໂດຍ.
ได้วางแผนไหมครับว่าในช่วงระยะเวลาที่เรายังไม่ได้เข้าห้องอัดเนี่ย น้องคำหล้าเนี่ยจะไปไหน จะไปไหนบ้าง จะพาแม่สุไปเที่ยวไหนบ้าง เพราะว่า สปป.ลาวมันก็มีหลายแขวงเนาะ เวลาที่เราว่างๆ ช่วงนี้เราก็อยากจะพักสมองบ้างเนี่ย น้องคำหล้าอยากจะไปเที่ยวไหนของ สปป.ลาวมากที่สุดครับ
กะยัง
หรือไปมาหมดแล้ว
ยัง แต่ว่าความรู้สึกก็คือ ตรงนี้ยังบ่ทันได้คิดเรื่องท่ຽວ เอาจากความรู้สึกเลย เพราะว่าอยากโฟกัสแบบอันเฮ็ด
การทำเพลงดีกว่าเนาะ
โดย
ซ้อม เอาให้ซ้อมให้ดีที่สุด แล้วก็เข้าห้องอัด จบแล้วค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องสมอง เรื่องจิตใจมันย่ำแย่หลาย
ครับผม
บ่เป็นหยัง สู้
โดย แล้วอีกคำถามหนึ่ง ตอนแรกกะว่าจะไม่ถาม มองยังไงกับคำว่าดราม่า
กะบางเทื่อกะเสียใจ บางเทื่อกะคิดว่าบ่เป็นหยัง ถ้าเฮาสิล้ม คนอยู่ข้างหลังเฮาก็คือพ่อกับแม่ เจ็บหนักเลย
ใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นก็แล้วแต่ เก็บน้ำตาปาดหัวเข่า เก็บความรู้สึก เก็บใจไว้ เข้มแข็งให้คนที่อยู่ข้างเฮา
ถูกต้อง
ข้างหลังเฮาได้เห็นว่า โอ้ อย่างน้อยเฮาสิพ้อหยังก็แล้วแต่
ถูกต้อง
ยิ้ม
ถูกต้องครับ
เข้มแข็ง
ฮะ
โดย
นี่คือคำจำกัดความง่ายๆ ของน้องคำหล้าที่มอบให้กับคำว่าดราม่า คือต้องเข้มแข็งนะฮะ ต้องอยู่ให้ได้ คนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้แน่นอน พี่ดีเจหนึ่งก็เชื่ออย่างนั้น และวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องหล้า ลำละครอินทรีเชียงใหม่ที่ให้เกียรตินะครับ มานั่งพูดคุย แล้วก็เขาเรียกว่าแสดงความเป็นตัวตนนะฮะ แล้วก็มาบอกข่าวดีให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกๆ ท่านว่าอีกไม่นานนะครับ ก็จะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุด ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
อันเห็นเพิ่นว่าอีหล้าร้อยดราม่า แต่ว่า
อีหล้าน้อยร้อยดราม่า
โดย แต่ว่าน้องก็ยังบ่ฮู้ว่ามันเป็นชื่อบ่หรือจั่งใด ก็ยังบ่ทันฮู้
แต่วันนี้ก็เห็นพี่ๆ อยู่ในกลุ่มเขาบอกว่าเขากำลังจะมีการ เขาเรียกว่าให้แต่ละคนเนี่ยตั้งชื่อเพลงอยู่ กำลังเลือกกันอยู่ว่าจะเอาเพลงไหนดี ถึงจะสะดุดหูโน่นนี่นั่นต่างๆ ยังไงก็พี่หนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้แหละ อีกช่องทางหนึ่งเนาะ
โดย
สัญญาว่าถ้ามีซิงเกิลออกมาแล้วก็จะเชียร์นะครับผม เปิดนะ ให้กำลังใจเหมือนเดิม ขอให้ซิงเกิลที่กำลังจะคลอดออกมานะครับ ในเร็วๆ นี้เนี่ย ปังๆ แล้วก็ปังๆ โชคๆ หมานๆ เด้อ น้องหล้าเด้อสาธุ
สาธุ
ก็จบลงไป
น้องคำหล้า ปิดคลิปเลย
ก็ให้น้องคำหล้านะครับผม พูด เขาเรียกว่าฝากเนื้อฝากตัวอีกรอบหนึ่งดีกว่าเนาะ
โดย กะฝากพ่อๆ แม่ FC พี่น้องทางฝั่งไทย และกะทั่วประเทศ และกะทั่วโลก ซอยสนับสนุน ฝากเป็นลูกในบ้านหวานในสวนนำเด้อ กับซิงเกิลที่ 2 ของหนู ฝันอาจสิยังบ่สำเร็จ แต่ว่าหนูกะสิพยายามบ่หยุดยั้งความฝัน และกะ สำคัญที่สุดก็คือคุณงามความดี ถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วอาจสิมีหยังกะฝากติดตามตอนต่อไป และกะขอบคุณที่ให้โอกาสหนูในนามเด็กน้อยคนหนึ่งจากทางฝั่งซ้าย ที่ให้ความฮักความแพง บ่ว่า FC ทั่วโลกและก็ทั่วประเทศ หนูกะซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีจากพี่น้องชาวไทยทุกคนที่มอบให้หนู ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย นะฮะ
คำหล้ามาสวัสดี
พูดไปด้วยก็น้ำตาก็กำลังจะเล็ดพอดีเลยนะฮะ
พอดีเลย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
สวัสดี
ในส่วนของ
โอเค
น้องหล้า ลำนครอินทรีเชียงใหม่
พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่สุนี่เด้อ ฝากเด้อ สวัสดีจ้า เดี๋ยวสิถ่ายตอนต่อไปให้เบิ่งจ้า สวัสดีจ้า
พูดคุยกันต่อ